ถ่ายวิดีโอแฟชั่นง่ายๆ ด้วยกล้องเพียงตัวเดียว ผมทำยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนผม Discsnapat นะครับ เป็น filmmaker และ director ครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นการถ่ายแฟชั่นของแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะครับ ผมใช้ Leica SL2S เลนส์หลักๆก็จะเป็นเลนส์50 ซึ่งนะครับผมต้องการ feeling ที่แบบได้ depth of field เยอะๆโชว์ผิวสวยๆ มีความนวลของภาพนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยในการถ่ายแฟชั่นหรือการถ่าย portrait นะครับ และไฟที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Aputure 300D แค่ 1 ตัวนะครับ 1 ตัวยิง 45 องศายิงลงมานะครับ แค่นี้เองครับทุกคน ในส่วนของมุมภาพต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการแต่งช็อตนะครับ มีกว้าง มีมุมแคบบ้างนะครับ มุมกลางบ้างนะครับ สลับกันไป การตั้งค่ากล้องในการถ่าย ผมก็จะถ่ายเป็นไฟล์ Log นะครับ เพื่อที่จะเก็บแสง เก็บสีได้มากที่สุด เท่านี้เลย เวลาผมถ่ายผมก็แค่ handheld อย่างนี้ แล้วก็ถ่ายเข้าถ่ายออก ถ่ายเข้าถ่ายออกแค่นี้เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับทุกคน เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความครีเอทีฟอยู่ที่มุมมองของเรานะครับ ต่อให้มีกล้องและเลนส์ตัวเดียวนะครับ เราก็สามารถถ่ายงานได้แล้วจริงๆแล้วผมเนี่ยจะตั้ง Speed Shutter คูณ 2 ใน FPS ที่ผมตั้งเสมอนะครับ อย่างเช่นว่างานนี้นะครับ ผมถ่ายที่FPS 50 นะครับ ผมก็จะตั้ง Speed Shutter ไปที่ 100 นะครับ เพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยออกมา smooth ที่สุด และก็นุ่มนวลที่สุดนะครับ ถ้าผมตั้ง Speed Shutter เกินกว่านี้ถามว่าได้ไหม ได้ครับ แต่ว่า feeling ของภาพที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะดูแบบแข็งจนเกินไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เทคนิคในการถ่ายแฟชั่นของผมแบบง่ายๆ แบบโซโล่เดี่ยวนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับผม สวัสดีครับ